สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ IGAMES Channel ข่าวบอลUpdate วันนี้ขอเสนอ
แกร่งกว่าที่คิดกุนซือโปฮัง ยกดวลบุรีรัมย์เป็นบทเรียนอันล้ำค่าก่อนลุยกับ ACL กุนซือโปฮัง ยอมรับเจ้าของ 5 แชมป์จากไทยแข็งแกร่งกว่าที่ประเมินไว้ แต่จากการบุกมาพ่ายก็เป็นเรื่องที่ดีที่ทำให้ได้เรียนรู้ข้อผิดพลาดก่อนเพลย์ออฟใน ACL ชเวจินซอเฮดโค้ชของโปฮังสตีลเลอร์ทีมจากเคลีกเกาหลีใต้เผยว่าตนเองก็รู้อยู่แล้วว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นเจ้าของ 5 แชมป์จากประเทศไทยเป็นทีมที่ไม่ธรรมดา แต่พอได้เผชิญหน้าจริง ๆ แล้ว นั้นแข็งแกร่งกว่าที่คิดเอาไว้ หลังจากที่พาทีมบุกมาพ่าย 2-1 ในแมตช์อุ่นเครื่องช้างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเอเชียทัวร์ 2016 เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา อดีตแชมป์เคลีก 5 สมัย ถูกบุรีรัมย์ขึ้นนำไปก่อนในครึ่งแรก 2-0 แม้ครึ่งหลังจะแก้เกมมาดีและได้ประตูไล่มาเป็น 2-1 แต่ก็ทำได้เพียงลูกเดียวเท่านั้น ชเวจินซอให้ความเห็นหลังเกมว่านี่เป็นเกมการแข่งขันที่ดี เป็นการจำลองและทดสอบผู้เล่นของเราเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเล่น AFC ซึ่งในเกมนี้ผู้เล่นทุกคนก็โชว์ให้เห็นถึงความสามารถว่าอยู่ในระดับไหน ก่อนเกมผมมองว่าบุรีรัมย์เป็นทีมที่ดีอยู่แล้ว แต่พอมาเจอจริง ๆ นั้น ก็รู้สึกว่าดีกว่าที่คิดที่ผมประเมินไว้ มันเป็นเกมที่ยาก เพราะบุรีรัมย์นั้นแข็งแกร่งมาก จากนี้ไปเราจะต้องกลับไปแก้ไขในจุดที่บกพร่อง ส่วนการที่ครึ่งหลัง เรามีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นหลายราย เพราะว่าครึ่งแรกนั้นเรามีช่องโหว่ให้บุรีรัมย์โจมตีค่อนข้างมาก ครึ่งหลังเราจึงพยายามเล่นเกมรับให้มากขึ้น และก็สู้ได้ดี อย่างไรก็ตาม เราต้องพัฒนาทีมกันต่อไป อดีตกุนซือทีมชาติเกาหลีใต้ U17 ได้กล่าวต่อ นี่เป็นเกมกระชับความสัมพันธ์ที่ดีมากๆ แม้บุรีรัมย์จะแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่ง และมีจุดแข็งหลายอย่าง แต่การพ่ายแพ้ในครั้งนี้มันก็ทำให้เราได้รู้ถึงประสิทธิภาพของผู้เล่นว่าอยู่ในระดับไหน รวมถึงจุดแข็งและจุดด้อยที่เราต้องปรับปรุงเพื่อนำไปพัฒนาต่อไป รวมถึงผู้เล่นใหม่ๆ และให้พร้อมที่สุดก่อนลุย AFC แชมเปี้ยนลีกรอบเพลย์ออฟของเราสำหรับโปฮังสตีเลอร์ยกพลมาเก็บตัวที่ประเทศไทยตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมาเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนลุยศึก AFC แชมเปี้ยนลีก 2016 รอบเพลย์ออฟรอบที่ 3 โดยรอบคู่ระหว่างคิดชี FC ของฮ่องกงพบกับฮานอย TNT ของเวียดนาม
ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ในมือของท่านแล้ว